สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับของวันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อของ Toyota Vigo นะครับตัวนี้เป็นรุ่น TRD นะครับ TRD ย่อมาจากอะไรนะครับย่อย่อมาจาก Toyota Racing Development นะครับก็คือว่า Toyota พัฒนาเพื่อการแข่งขันนะครับผมแปลให้เลยแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ย Toyota จะไม่ได้เป็นพันธมิตรของ TRD แล้ว นะครับจะเป็นของค่ายใหม่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันเองนะครับว่าเป็นของอะไรครับพอสังเกตได้รถรุ่นใหม่ๆนะครับจะไม่ค่อยมี TRD มากับ Toyota แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าท่านใดจะหาล้อรุ่นนี้เก็บไว้นะครับเป็นที่ระลึกหรือไว้ใช้งานก็ดีผมบอกได้เลยหาซื้อไว้ได้นะครับเพราะว่าล้อสภาพสวยๆจะหาไม่ค่อยได้แล้ว นะครับบางทีหาเบิกใหม่ก็ไม่มีนะครับล้อแท้นะครับถ้าเป็น TRD ดูง่ายๆเลยนะครับหน้าล้อจะมีคำว่า TRD นะครับผมเขียนตรงนี้เลย นะครับอ่าอันนี้ลบไม่ได้นะครับยังไงก็ลบไม่ได้นะครับหล่อมากับล้อนะครับ TRD จะเขียนมาแบบนี้ตรงข้ามล้อแม็กนะครับต้องเปิดไฟหรือเปล่าอ่า นะครับผมนะครับชัดเจนนะ ล้อ TRD มีจุดสังเกตนะครับถ้าเป็นพวก TRD ที่เป็น รุ่นก่อนๆนะครับผมส่วนใหญ่จะมีเขียนตรงขอบว่าเป็น TRD แม้กระทั่งรุ่นปัจจุบันที่เป็น Fortuner ก็เขียนข้างๆ TRD เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นล้อปลอมนะครับหรือล้อเลียนแบบจะไม่มี นะครับตัวนี้เป็นของ Vigo TRD เป็นเวอร์ชันแรก
อะไรนะ
ครับเวอร์ชันสองจะเป็นลายแบบนี้แต่ลากยาวลงมาถึงนี้เลยนะครับจะเป็น วี สอง นะครับอันนี้เป็น วี หนึ่ง นะครับลายจะเป็นลาย Y นะครับสังเกตง่ายๆนะครับ Revo หรือ R Toyota Vigo นะครับจะเป็นล้อจะมีล้อ TRD ทั้งหมดสองรุ่น
ไม่ได้ มันอยู่ที่ขวา
นะครับ รุ่นที่สามมีนะครับผมแต่เป็นของ Revo นะครับ Revo จะเป็นของรุ่นที่สามมานะครับเพราะว่าพอสองรุ่นปุ๊บรถจะเปลี่ยนเป็น Revo แล้ว นะครับตัวนี้จะเป็นขนาดขอบสิบหกนิ้วเป็นล้อของรถตัวเตี้ยถามว่าผมรู้ได้ไงว่าเป็นรถตัวเตี้ย นะครับผมเพราะว่าล้อนะครับมีขนาดห้ารูน็อต นะครับอ่ามีขนาดห้ารูน็อตนะครับจะเป็นล้อของรถตัวเตี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถตัวสูง นะครับล้อจะมีขนาดหกรูน็อตนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็หกรูนะครับจะเป็นของรถตัวสูงนะครับแต่ถ้าตัวเตี้ยจะเป็นห้ารูลูกค้าอย่าจำสับสนกันนะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเวลาลูกค้ามาสอบถามว่ามีล้อ Vigo TRD ตัวเตี้ยไหมนะครับหรือตัวสูงไหมผมจะถามลูกค้าเสมอว่ารถของคุณพี่หรือคุณอะไรเนี่ย กี่รูนะครับหรือผมขอรูปเลยเพื่อความชัวร์เพราะว่าบางทีเนี่ยรถกระบะเข้าใจไหมครับมาคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยบางทีแยกไม่ออกว่าเป็นรถตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับเพราะว่าบางที คุณสามีอย่างเงี้ยไปใส่ยางใหญ่ไว้เงี้ยดูแล้วมันเหมือนรถตัวสูงบางทีถามคุยกันไปคุยกันมาเงี้ยมันมันคนละสเปคกัน นะครับผมก็เลยแก้ปัญหาขอดูรูปเลยแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าห้ารูจะเป็นตัวเตี้ย นะครับหกรูจะเป็นตัวสูงวิธีดูล้อแท้อีกอย่างหนึ่งนะครับดูหลังล้อนะครับอ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวให้เจเปิดไฟเลยนะครับอ่าเห็นไหมครับนี่ต้องมีตาโตโยต้าอันนี้นะครับผมชัดเจน นะครับอันนี้ตาโตโยต้านะครับอันนี้เราไม่ได้มีการเตรียมกันไว้เลยนะครับเราให้ดูกันแบบตรงๆนะครับมีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มีนะครับเราไม่มีการจัดฉากสร้างภาพใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็เป็นขอบสิบหกนิ้ว นะครับอ่ากว้างหกนิ้วครึ่งนะครับขอบสิบหกนิ้วกว้างหกนิ้วครึ่งชัดเจนนะครับของรถตัวเตี้ยจะเป็นขอบสิบหกนิ้ว นะครับผมอ่าแล้วก็มีเขียนคำว่า TRD นะครับสี่คูณสองนะครับอันนี้ก็คือขับเคลื่อนสองล้อนะครับมีล้อทั้งหมดสี่ล้ออันนี้ความเข้าใจผมนะมันมันไม่ใช่สี่คูณสี่ที่ว่ามีล้อสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้ออันนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับก็คือเขาคงบอกสเปคไว้อะนะครับผมไม่มีอะไรมาก นะครับ ตัวนี้นะครับผมเรามาให้ดูล้อเปล่าอ่ะเดี๋ยวรบกวนคุณเจมส์ปิดแฟลชหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้เราเอามาให้ดูล้อเปล่านะครับแต่ว่า เรามียางขายด้วยนะนะครับถ้าเกิดว่าเป็นยางตรงรุ่นของเขาเนี่ยก็จะมีสองยี่ห้อ นะครับก็คือจะเป็นยี่ห้อ Bridgestone นะครับแล้วก็ Dunlop นะครับเป็นสเปคสองหนึ่งหกห้าสิบหก นะครับเป็นขอบสิบหกนิ้วนะครับตรงรุ่นนะครับอยากได้แก้มเจ็ดสิบมีไหมมีนะครับถ้าลูกค้าอยากได้บอกนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับทางชุดล้อพร้อมยางผมขายอยู่นะครับถ้าเป็นยางปีใหม่ๆเลยนะก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วกันราคาบวกลบแล้วแต่สภาพยางนะครับยางใหม่ก็มียางมือสองก็ได้นะครับบางทีถ้าลูกค้าท่านใดเข้าใจนะครับว่ายางนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่สุดก็ได้นะครับแล้วก็ซื้อไปยางสภาพสวยก็ได้นะครับเรามีราคาถูกกว่ากันเยอะเลย นะครับผมก็คลิปนี้นะครับขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว